องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดกำแพงเพชร ขอเชิญท่านเข้าร่วมโครงการสืบสานงานพ่อสานต่อวันดินโลก ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พื้นที่แปลงโคกหนองนาโมเดล องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร กิจกรรมประกอบไปด้วยวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา พิธีเปิดโครงการ โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ประธานในพิธี การบรรยายพิเศษจากดรวิวัฒน์สัญญกรรมธร อาจารย์ยักษ์บอกกล่าวเรื่องเล่า การเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ของโลก การเสวนาหัวข้อเรื่องปัจจัยความสำเร็จของการจัดการชุมชน ภารกิจพิชิตโลกร้อน แหล่งเรียนรู้ลดก๊าซเรือนกระจกด้วยกลไกคาร์บอนเครดิต โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาว อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ภายในงานพบกับบูธนิทรรศการเกี่ยวกับความเป็นมาวันดินโลก และนิทรรศการพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีต่อการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อ Healthy for Healthy City ดินที่สมบูรณ์สู่เมืองที่สมดุลเกื้อกูลชีวิต ภายในงานแบ่งออกเป็น สี่ โซน โซนที่ หนึ่ง สุขภาพใจแข็งแรง Healthy Zone โซนที่ สอง สุขภาพกายแข็งแรง Healthy Body โซนที่ สาม ชุมชนดีพร้อมดิน น้ำ อากาศ อาหาร คน Healthy Village โซนที่ สี่ สังคมเกื้อกูลแบ่งปัน Healthy Social กิจกรรมชมชิมช็อปแบ่งปันกับสินค้าและผลิตภัณฑ์ของสมาชิกเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดกำแพงเพชร นวดเพื่อสุขภาพอบสมุนไพร และกิจกรรม ดี ไอ วาย อาทิเช่น การทำ Eco Print และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืม สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชิญร่วมงานสืบสานงานพ่อสานต่อวันดินโลก ณ แปลงโคกหนองนาโมเดล ด้านหลังสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร